อ่า เจ้าแม่ลีหมู
เจ้าแม่หิวตัง
มิโกะกินดิน
มิโกะลากยา
พี่ลงมาเป็นเครื่องบินเป็นไอเจียวบินไอกระเจียวบินได้ พี่พูดเล่นเฉยๆพี่ไม่ได้ลงมอสเครื่องบิน พี่ลงมอสไอเครื่องบินใหม่เฉย
อ๋อลงมัดกระเจียวบิน
เครื่องบินติดอาวุธ
มัดกระเจียวบิน
ถ้าลงจริงไอ้นี้ อันนี้พี่โดนแล้วล่ะ
Surprise motherfucker ไอพวก sexual harassment
sexual ฮาระไม่ใช่สิ sexual ฮานอยจอสุเทพ เฮ้ย ตกไปดิ ลงล่างลงล่างอ้าวไม่ใช่
ของหลังว่ะไอ้เหี้ยโดนดันไอ้เหี้ย โดนดันเฉยเลย
อ๋อ อะไรวะเนี่ย
กูโดนดันให้ตกเลย เอ้ยมึงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมึงมานี่ก่อน มึงดูหลังให้กูหน่อยดิกูอาบน้ำ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เออมาเลยมาเลย ไอสัตว์อยู่ไหนวะห้อง เออนั่นน่ะห้องเออนั่นน่ะอาบน้ำให้กูหน่อยดิ ถูหลังให้หน่อย
อยู่ดีๆเจ้าแม่เลหมูตาย
ขอเลียหน่อย
ให้เองเดี๋ยว
อ๋อคือจะดูได้แต่ว่าต้องเป็น ORG ใช่ไหม
ใช่
ไหน Welcome to the สนามบินครับพี่น้อง ปิดหาพ่อ
วินช์ อีเอ ฮันเตอร์ฮันเตอร์
ไอ้เหี้ยมะเร็ง
โอ้โหที่ผาย โอ้ย โอ้ยเหี้ย
Get this thing off me!
แล้วแม่เลยหมูกับ M79 มหาภัย อุ้ย
Hey. No problem. Stop
เหี้ย
effing witch. Don't shoot the car.
ไอ้เหี้ยเหี้ยไม่ดิสัตว์เออ
เป็นหี่ว่ะ ใครเยี่ยวไปล้างหี่
ไอ้เหี้ยมือไม้สั่นไปหมดเลย
เฮ้ยช่วยด้วยโดนไฟดูดไอ้สัตว์
อย่าแก้ปวด
รัชบี้รัชบี้
เหี้ย อุ้ย
สายการบินแล้วปิดหับ
ไหน
And welcome to Rush B. I just say 1 2 3.
Get your asses in here!
เออ
Will you knock it off?
มาแล้วเข้ามา
Get in here!
เกิดติด
เฮ้ย
มีคนยักตุยตูชายในห้องน้ำชาย รัชบี้รัชบี้ปิดไฟปิดไฟอันนี้ปิดไฟเลย
Weapons over here!
มีวิทย์ด้วยบอกไว้ก่อนตรงเนี้ย จำได้
ไม่ต้องมาจากสมคุณนี้มาก ไอ้เหี้ยกูปาไม่โดนอีกดอกเลย
Weapons here เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีครับ ปิดไฟปิดไฟ
ไปการบินนรกแอร์ไลน์
<laughs> โดนจอกแดกเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
พิภพ ยมราช พิภพมัจจุราช
นี่เราไม่ได้ไม่ได้หรอวะ
เติมน้ำมันให้ครับ
C130 แน่จริงมาเดี๋ยวดูตูดเลย อืม
ชาเจอ ลันลัน thank you
อุ้ย โอ้ยเฮีย
เองในตำนานมาแล้ว
โอ้ โอ้ฮัลโหลโอ้เอ้ย โอ้โอ้ พ่อมาอีกตัวแล้ว
อ้องมา
เฮ้ยอากี จอกจอก
<laughs> เอ้าตายเหรอ
กระเจียวบินได้